โอเคครับ สิ้นสุดการรอคอยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยติดตามผมมาแล้วก็คือว่า ผมเอาก้านไฟของตัวท็อป ซึ่งมีตัวไฟสปอตไลท์มาใส่เพิ่ม โดยชุดไฟผมซื้อมาจาก Lazada ก็คือชุดไฟเทียบครับ ซึ่งสายอะไรต่างๆมันจะไม่ค่อยเหมือนของจากศูนย์สักเท่าไหร่ ก็คือว่าพูดง่ายว่าเอาก้านนี้มาใส่แต่ว่าคราวที่แล้วผมสั่งให้มัน control ไฟได้แล้ว แต่ว่าตัวหน้าจอเนี่ยมันยังไม่ขึ้นแสดงผลครับ แต่ตอนนี้ก็คือต่อได้แล้ว อันนี้เดี๋ยว test ให้ดู นี่ก็คือเปิดไฟหรี่เป็นสีเขียว นี่ครับ นี่เปิดไฟตัดหมอกปุ๊บ จะขึ้นสถานะไฟตัดหมอกปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ถ้าเราปิดไฟหรี่ปุ๊บ ไฟตัดหมอกมันก็ไม่ทำงาน โอเคครับ ก็คือเดี๋ยวเปิดไฟหรี่ปุ๊บ เช็คไฟหน้ารถแป๊บนึง นี่ครับ ไฟตัดหมอกยังไม่ติดนะ โอเค แล้วก็เราก็มาเปิดไฟตัดหมอก ซูมก่อนปุ๊บ ปุ๊บ ไฟสถานะขึ้นนะครับ ไปดูไฟหน้ารถ นี่ครับ เรียบร้อย แปลงได้สำเร็จแล้วครับ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาคุยได้ครับ ไม่ได้ขายนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับผม โอเคครับ อันนี้ถ้าเราปิดไฟหรี่ปุ๊บ มันก็จะปิดรวบ ถูกไหม เปิดอีกทีปุ๊บ ขึ้นคู่ ปุ๊บ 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 โอเคครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ